สวัสดีค่ะทุกคนมากินยำมะม่วงด้วยกันเร็ว นี่ค่ะ แซ่บๆเลย ยำมะม่วงแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ แบบ ยั่วๆน้ำลายมากยำมะม่วง อร่อย แซ่บ ซื้อเข้ามานะคะไม่ได้ทำเอง <laughs> ก็ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์แล้ว ก็เลยแบบว่า อยากจะอัดคลิปวิดีโอ สั้นๆนะคะไม่ได้ยาวอะไรมากนะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับกินยำมะม่วงนะคะ นี่ดูเขาให้เครื่องแบบเน้นๆเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ ยำมะม่วงค่ะ มากินด้วยกันเร็วทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ แซ่บๆจ้า มีประกอบด้วย ดู ว้าว อร่อยมากค่ะทุกคน ม่วงเยอะด้วย50 บาทไม่แพงนะดูเครื่องซะก่อน นี่ เจ้านี้นะคะขายอยู่แถว ตรงข้าม ห้างนะคะห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วาน อร่อยค่ะเจ้านี้นานๆทีจะได้ไปซื้อกินนะคะวันนี้มีโอกาสไปก็เลยได้ซื้อค่ะ นี่ เริ่มเผ็ด แอบเปรี้ยว แอบเปรี้ยวแต่แซ่บ หมาเห่านะคะ ที่บ้านเลี้ยงหมาไว้4ตัว <laughs> 4ตัวนะ เลี้ยงไว้เยอะมาก มีแต่พันธุ์ตัวเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เผ็ด <laughs> แอบเผ็ดแล้วนะคะ เอาจริงๆก็เผ็ดนะ <sighs> หมาไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าแค่อยากจะมาให้เพื่อนๆหิวยำมะม่วงไปด้วยกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้เอะด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอะทำคลิปต่อไปเนาะ